สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกครับ วันนี้ก็ พบกับผมอีกเช่นเคยครับ ส่องพระตามเซียน Channel วันนี้ก็ นี่ครับ เอาวัตถุมงคล ของหลวงพ่อเอื้อนมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ได้ส่องกันวันนี้ก็คือเป็นนี่เลยครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ก็คือ พญาครุฑ มหาอำนาจมหาบารมีนะครับ นี่คือครุฑที่ ที่ปลุกเสก โดยหลวงพ่อเอื้อนนะครับ แล้วก็ ต้องบอกเพื่อนๆเลยว่าครุฑ รุ่นนี้นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ ที่มีความสวยงามนะครับแล้วก็น่าใช้มากๆนะครับเพราะว่า พิธีปลุกเสกเนี่ย พิธีปลุกเสกเนี่ยคือผมผมได้อยู่ในงานวันนั้นด้วยนะ ผมได้อยู่ในงานวันนั้นด้วยนะครับ ทำไมภาพไม่ชัดเอ่ย อ่า ผมผมได้อยู่ในในในพิธีวันนั้นด้วยนะครับ ก็ ต้องบอกเพื่อนๆว่า นี่นะครับ นี่คือความสวยงามของครุฑรุ่นนี้นะครับมหาอำนาจมหาบารมีนะครับ อ่านี่ถือว่าเป็น อ่าครุฑพญาครุฑนะครับ นี่ครับเพื่อนๆดูความสวยงามครับ อันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับเป็นเนื้อนวะนะ เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับ ความสวยงามความคมชัดนะครับรายละเอียดอ่านี่นะครับ ต้องบอกเลยว่า ครุฑรุ่นนี้นะครับ พิธีปลุกเสกเนี่ยใหญ่มากๆนะครับใหญ่มากๆอ่าเกจิเท่าที่ผมจำได้นะ มีพระมหาสุรศักดิ์นะครับหลวงพ่ออุดม นะครับ วัดพิชัยสงครามหลวงพ่อชำนาญนะครับณตอนนั้นหลวงพ่อชำนาญยังอยู่ ผมไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อย้ายไปวัดชินหรือยังนะ หลวงพ่อชำนาญที่อยู่วัดบางกุดีทองเดิมนั่นแหละครับ อ่า หลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างหลวงพ่อเพยวัดบึงนะครับ หลวงพ่ออาจหลวงพ่อสะอาดวัดเขาแก้วอ่านี่นะครับ นี่คือเกจิเท่าที่ผมจำได้นะ ที่ผมจำได้นะครับ อ่านี่นะครับนี่นะครับนี่คือ นี่คือครุฑรุ่นแรกนะครับครุฑรุ่นแรก อ่าพญาครุฑรุ่นนี้เนี่ยนะครับต้องบอกเพื่อนๆว่า มีเหรียญด้วยนะมีทั้งเหรียญมีทั้งแหวนนะครับ มีทั้งแหวนนะเหรียญก็สวยนะครับ ที่ออกเป็นเหรียญก็ถือว่าสวยนะครับความสวยงามนี่ถือว่า ใช้ได้นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บนะครับน่าใช้มากๆนะครับ น่าใช้มากๆอ่านี่นะครับพลิกดูด้านหลังครับนี่ด้านหลัง ด้านหลังนี่มีจานนะครับมีจานนะ ดูรอยจานหลวงพ่อนะครับ นี่คือลายมือหลวงพ่อนะครับลายมือหลวงพ่อเลยนะครับ มีเลขนะครับมีโค้ดเลข ชิงเลเซอร์นะครับมีตัวโค้ดกำกับครับ ความสวยงามนี่คือ รับประกันความแท้แน่นอนนะครับ อ่าอันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับเป็นเนื้อนวะ อ่านี่นะครับ พญาครุฑนี่หมายถึงอำนาจมหาบารมีนะนี่นะครับ นี่ เพื่อนดูนะครับหนามากนะหนาปึ๊กเลยนะ นะครับดูมิติด้านข้างนะครับ ดูมิติด้านข้าง อ่านี่นะครับ ดูปีกครับความคมชัดความสวยงาม ถือว่าสวยมากๆนะครับสวยนะครับสวยมากๆนี่นะครับ อืม นี่นะครับนี่คือพญาครุฑ มหาอำนาจมหาบารมีนะครับ ปีจัดสร้างเนี่ยผมไม่แน่ใจนะผมจำไม่ได้นะครับต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะ ต้องขออภัยด้วยว่าผมผมเคยจดไว้แหละแต่ผมไม่รู้ว่ามันหายไปไหนแล้วผมหาไม่เจอนะครับ นี่ก็คือครุฑ นะครับมหาอำนาจมหาบารมี รุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อเอื้อนวัดวังแดงใต้นะครับวัดวังแดงใต้ อำเภอท่าเรือจังหวัดอยุธยานะครับซึ่ง อ่านี่นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าเก็บน่าสะสมนะครับ อ่าครุฑแบบนี้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยออกจากวัดราคา บูชาออกจากวัดเนี่ยน่าน่าจะราคา หนึ่งพัน บาทนะเพราะอันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับ หลังเรียบมีรอยจานหลวงพ่อนะ ราคาน่าจะ หนึ่งพัน บาทนะครับผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ที่วัดยังมีอยู่หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจว่าที่วัดจะยังมีเหลือไหมนะครับ อ่านี่นะครับ เอาละครับนี่แหละคือครุฑรุ่นแรกอ่ามีกล่องนะผมมีกล่องด้วยนะนี่ มากับกล่องนะครับนี่ครับกล่อง นี่นะครับ อ่า เอาละครับนี่ก็คือ อ่าครับก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นี่ก็คือครุฑรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกของหลวงพ่อเอื้อน มหาอ่า มหาอำนาจมหาบารมีนะครับรุ่นแรกก็วันนี้เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับก็ เมื่อวานก็เพิ่งจะมีงานกฐิน ที่วัดไปนะครับก็ เห็นเพื่อนๆสมาชิกหลายๆท่านเอามาลงเฟซกันก็ คนค่อนข้างเยอะลูกศิษย์ลูกหาค่อนข้างเยอะทีเดียวครับเมื่อวานก็มีโรงทานด้วย มีอะไรด้วยนะครับก็ ตัวผมเองก็ไม่มีโอกาสได้ไปนะครับเพราะว่าติดงานด้วยอะไรด้วยก็พอดีตัวเองไม่ว่างด้วยแล้วก็ เลยไม่มีโอกาสได้ไปนะครับก็ ใครที่ได้ไปก็อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ ถือว่าด้วยทำบุญร่วมกันนะครับ ก็ วันนี้ ก็นำวัตถุมงคลเรื่องราว ของหลวงพ่อเอื้อนมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับส่องพระตามเซียน Channel นะครับ ส่วนทาง Facebook ก็มีส่องพระตามเซียนแฟนเพจนะครับ ก็ ผมก็จะนำเสนอเรื่องราวดีๆนะครับ เกี่ยวกับ วงการพระเครื่องบ้านเราให้เพื่อนๆได้ดูกัน วันนี้ก็แชร์นะครับ อาจารย์โทนบางแคก็ได้ไปลงพื้นที่นะครับใน อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่ง เพื่อนๆพี่น้อง ที่ชาวปากช่องก็ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ ก็มี หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรีก็นำโดยอาจารย์โทนบางแคนะครับ ก็ ไปลงพื้นที่ ไปมอบ อาหารเครื่องดื่มนะครับ ให้พี่น้องที่ได้รับผลกระทบจาก ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ ก็อย่างไรก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับ ที่ประสบภัยก็ดีแล้วก็เป็นกำลังใจให้ ทีมงาน ของมูลนิธิสยามนนทบุรีทุกท่านรวมถึงตัวอาจารย์โทนเองด้วยนะครับ ก็ผมได้แชร์เรื่องราวไว้ในในเพจ ทาง Facebook นะครับส่องพระตามเซียนแฟนเพจ ทาง YouTube ก็จะมีช่องทาง ส่องพระตามเซียน Channel นะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามา มารับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ทั้ง Facebook ก็ดีทั้งทาง YouTube ก็ดีนะครับ ก็ วันนี้ยังไงผมก็ต้องขอฝากเรื่องราวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อ่าแล้วพบกันใหม่ ในโอกาสต่อไปนะครับ วันนี้ ผมขอทิ้งเรื่องราวไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ